และสิ่งสำคัญก็คือความมุ่งหวังของ ผู้จัด
อู่ทองท่านผู้ในการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรอีกข่าวหนึ่ง หลังจากที่เราก็จัดงานกันทั้ง แล้วก็แตกต่างหลากหลายไปบางแห่งศูนย์พันธุ์พืชเพาะเลี้ยงหรือชื่อเป็นทางการว่าเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เราจึงมี
ราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ท่านผู้ร่วมแถลงข่าว ท่านผู้มี
ส่วนผมของผมคงจะเล่าถึงว่า ในการจัดงานกุมภาสัญลักษณ์จะมีไม้สวยงามมากมายนะครับ ถ้าท่านมาเที่ยวงานนี้ และจะบอกกล่าวว่า ในวันในช่วงเดือนนี้จะมีอะไรบ้าง มีรายการอาชีพหลายๆหน่วยนะครับ ทุกหน่วยในพื้นที่ทั้งหมดร่วมกัน
ไปก่อน ออพอถึงเสร็จจาก บายศรีสู่ขวัญผม บุรุษ คือการบายศรีสู่ขวัญนั้น ก็ต้องว่าจะ แต่งงานก็ต้องมีการ ไปสู่ขอ เสลาย มีทั้งฝ่ายผูกแขนแหวนโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะมาลาหอมห่วงเฮาเหล่าก้องแก้วใส่ผ้าคุยาคาคันทัพพนาคามติทันตาสันติเกยังมุนิว
ธีมของความรักแล้วก็หมายถึงว่าคนเราเนี่ยก่อนที่จะเกิดความรักได้มันต้อง แรกพบก็ต้อง